โพลนิด้าชี้ประชาชนเชื่อ 8 พรรคจริงใจจับมือจัดตั้งรัฐบาลพอใจ วันนอร์ นั่งประธานสภา โพลนิด้าชี้ประชาชน 55.27% เชื่อ 8 พรรคจริงใจจับมือจัดตั้งรัฐบาล 82.9% พอใจ วันนอร์ นั่งประธานสภา เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้า เปิดเผย ผลสำรวจของประชาชนเรื่องความจริงใจในการร่วมจัดตั้งรัฐบาล 8 พรรค ทำการสำรวจระหว่างวันที่ 5-7 กรกฎาคม 2566 จากประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปรวมทั้งสิ้นจำนวน 1,310 หน่วยตัวอย่าง จากการสำรวจเมื่อถามถึงความพึงพอใจของประชาชนต่อการที่สภาเลือกนายวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรพบว่าตัวอย่างร้อยละ 45.50 ระบุว่าค่อนข้างพอใจรองลงมาร้อยละ 37.40 ระบุว่าพอใจมากร้อยละ 9.54 ระบุว่าไม่ค่อยพอใจร้อยละ 6.34 ระบุว่าไม่พอใจเลยและร้อยละ 1.22 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบและไม่สนใจ ด้านความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับพรรคการเมืองที่จะได้รับประโยชน์จากการที่สภาเลือกนายวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรพบว่าตัวอย่างร้อยละ 58.93 ระบุว่าทั้งสองพรรคได้ประโยชน์ พอๆกันรองลงมาร้อยละ 23.13 ระบุว่าพรรคเพื่อไทยได้ประโยชน์มากกว่าร้อยละ 7.94 ระบุว่าพรรคก้าวไกลได้ประโยชน์มากกว่าร้อยละ 6.95 ระบุว่าทั้งสองพรรคไม่มีใครได้ประโยชน์เลยและร้อยละ 3.05 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ สำหรับความเชื่อของประชาชนต่อ 8 พรรคที่กำลังร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลว่าจะร่วมมือกันอย่างจริงใจพบว่าตัวอย่างร้อยละ 38.40 ระบุว่าค่อนข้างเชื่อรองลงมาร้อยละ 29.54 ระบุว่าไม่ค่อยเชื่อร้อยละ 16.87 ระบุว่า เชื่อมากร้อยละ 14.43 ระบุว่าไม่เชื่อเลยและร้อยละ 0.76 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ ท้ายที่สุดเมื่อถามถึงความเชื่อของประชาชนต่อ 8 พรรคที่กำลังร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลว่าจะสามารถผลักดันให้ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีพบว่าตัวอย่างร้อยละ 38.62 ระบุว่าค่อนข้างเชื่อรองลงมาร้อยละ 26.18 ระบุว่าเชื่อมากร้อยละ 23.59 ระบุว่าไม่ค่อยเชื่อร้อยละ 10.69 ระบุว่าไม่เชื่อเลยและร้อยละ 0.92 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ